J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัส
ครับ
ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดในหนังสือต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วของเราจะเป็นโจทย์ปัญหา ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดปริมาตรและความจุในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ ทีนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะ อ่ะโอเค ทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ได้เลยนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก่อนอื่นเลย ตัวอย่างที่ใช้ในกระบวนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ตัวอย่างการแก้ปัญหา เราจะใช้กระบวนการทั้งหมด สี่ ขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ มีทำความเข้าใจโจทย์วางแผนแล้วก็ลงมือทำ โดยหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นตัวอย่างที่ว่า ขนมชั้นในถาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ กว้าง สามสิบ เซน ยาว สามสิบ เซนนะคะ หนา สอง เซน นำมาตัดเป็นชิ้นเล็ก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดเท่าๆกันนะคะ โดยกว้าง ห้า เซนติเมตร แล้วก็ยาว ห้า เซน หนาอีก สอง เซน ถามว่าจะตัดขนมชิ้นเล็กเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเนาะ ก่อนอื่นเลยโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง โจทย์กำหนดทั้งหมดมีสองอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือขนมชั้นในถาด เออ แล้วก็มีความกว้างความยาวนะคะ แล้วก็ขนมที่ตัดเป็นชิ้นนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วมีกว้างมียาวมีหนาเหมือนกัน โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าจะตัดขนมชิ้นเล็กเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งในการวางแผนเขาบอกว่าให้หาปริมาตรของขนมชั้นในถาดก่อนโดยใช้สูตร กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็หาปริมาตรของขนมที่โดนตัดไปเนาะ อ่ะ ขนมที่โดนตัดก็ใช้สูตรเดียวกันกับข้อที่หนึ่ง และหลังจากนั้นค่ะ เราก็เอาจำนวนขนมชิ้นเล็กๆเนี่ยมาหารกับจำนวนขนมชั้นในถาดทรงสี่เหลี่ยมนะคะ นี่คือวิธีการวางแผน ส่วนลงมือทำ อ่ะ มันก็คือขั้นตอนของการแสดงวิธีทำนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ ขั้นสุดท้ายเป็นขั้นของการตรวจสอบความสมเหตุสมผลเนาะ ความสมเหตุสมผลนะคะ อ่ะ เราก็จะสามารถหาได้โดยวิธีการคูณแล้วก็การหารแล้วก็การเปรียบเทียบในปริมาตรแต่ละหน่วยนั้นนะนะคะ ทีนี้ ต่อมาจะให้ดูหน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันหาปริมาตรของคำตอบต่อไปนี้มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ข้อหนึ่งบอกว่า คุณครูจะไม่พิมพ์โจทย์ขึ้นให้กับนักเรียนนะคะ เพราะว่าในหนังสือทุกคนมีอยู่แล้ว ข้อหนึ่งบอกว่าตู้เสื้อผ้าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีขนาดกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ยาว สอง เมตร สูง หนึ่งจุดห้า เมตร เขาถามว่าตู้ใบนี้มีความจุเป็นกี่ลูกบาศก์เมตร อ่ะ ข้อหนึ่ง เดี๋ยวเราจะแสดงวิธีทำได้เลยนะคะ โดยข้อหนึ่งจากสูตรการหาปริมาตรเท่ากับกว้างคูณ อันนี้ไม่ต้องเขียนตามนะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเฉยๆว่ามาจากไหน แล้วก็คูณด้วย อ่า สูง ต่อมานะคะ ตัวเลขความกว้างของข้อที่หนึ่งคือ สี่สิบ สี่สิบ อันนี้เขียนลงไปได้นะ คูณ ยาวคือ สอง และก็คูณ หนึ่งจุดห้า อ่ะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนก็เอา สี่สิบ คูณ สอง ก่อน สี่สิบ
แปดสิบครับ
คูณสอง ได้เท่ากับ
แปดสิบ
อ่ะ แปดสิบ คูณด้วย หนึ่งจุดห้า หรือ แปดสิบ คูณ สิบห้า ได้เท่าไหร่ก่อน แล้วมาค่อยมาใส่จุดทีหลัง หรือ แปด คูณ สิบห้า ก่อนก็ได้แล้วมาเติมศูนย์
หนึ่งพันสองร้อยครับ
ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันสองร้อย
ได้ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหม ทีนี้
ใช่ครับ
ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม อ่ะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนี้ให้นักเรียนกลับไปดูการเทียบโดยใช้ความสัมพันธ์ก่อน อันนี้เป็นความจุกี่ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมคะ เอ่อ ลูกบาศก์เมตร หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับหนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร อันนี้เขาบอกว่าตู้สี่เหลี่ยมมีขนาดกว้าง สี่สิบ เซน อ๋อ ทุกคน โจทย์มันเป็นเซนกับเป็นเมตรนี่นา ข้อที่หนึ่งอ่ะ กว้าง สี่สิบ เซนใช่ไหม ยาว สอง เมตร แล้วก็สูง หนึ่งจุดห้า เราต้องแปลงเซนให้เป็นอะไรก่อน เป็นเมตร เพราะฉะนั้นมันจะได้เท่ากับ
เดี๋ยวไปขึ้น
ศูนย์จุดสี่ศูนย์ คูณสอง และก็คูณด้วย หนึ่งจุดห้า ข้อนี้จะเป็นทศนิยมทั้งหมด สาม ตำแหน่งใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เราเดี๋ยวเราจะคูณเป็นจำนวนเต็มก่อนก็ได้ สี่สิบ คูณสอง คูณสิบห้า เนี่ย ได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ทีนี้ในนี้เป็นทศนิยม หนึ่ง สอง และ สาม เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจะใส่จุดทั้งหมด หนึ่ง สอง และ สาม อ่ะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสองศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เมตร ต่อมาข้อที่สอง กล่องกระดาษทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีขนาดกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว สี่สิบ เซนติเมตร สูง ห้า เซน ถ้านำกล่องกระดาษวางซ้อนกันทั้งหมด สิบสอง กล่องจะมีปริมาตรทั้งหมดกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อนี้ทำยังไง ข้อสอง หาปริมาตรก่อน หาปริมาตร เท่ากับ กว้างเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ เซน ดูจากโจทย์นะ
ยาวสี่สิบ
อ่า ยี่สิบ คูณ สี่สิบ หน่วยเดียวกันไหม หน่วยเดียวกันนะคะ คูณห้า
คูณห้า
อ่า ได้เท่ากับ สองสี่
สี่ร้อย
อ่า สองคูณสี่เป็นแปด แปด ห้า สี่สิบ
เท่ากับสี่ร้อยครับ
สี่สิบ ใส่ศูนย์อีกสองจำนวน สี่พัน เท่ากับ สี่พัน ลูกบาศก์ ลูกบาศก์อะไรเนี่ย ลูกบาศก์เซน หรือรอบอ ซม ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ตามโจทย์นะ หน่วยเป็นเซนนะ จากนั้นถ้านำกล่องมาวางซ้อนกันทั้งหมด สิบสอง กล่อง ทำยังไงต่ออะ เท่ากับ เขาบอกถ้านำมาวางซ้อนใช่ไหมคะ สี่พัน คูณด้วย เอ้ย สอง สี่ แปด แปด ห้า สี่สิบ โอเคถูก สี่พัน คูณด้วยทั้งหมด สิบสอง ชั้น จะเท่ากับ สิบสอง สี่ เป็นเท่าไหร่
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด อ่ะ สี่สิบแปด มีศูนย์อีกจำนวนกี่ตัวคะ หนึ่งสองสาม
สามครับ
อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น สี่หมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อที่สามบอกว่า กล่องใส่รองเท้า ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีขนาดกว้าง ยี่สิบ เซน ยาว สามสิบ เซน สูง สิบห้า เซน กล่องใส่รองเท้าใบนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนนะคะ อ่ะ หาปริมาตรก่อน แต่ข้อนี้มีคำถามเดียวก็คือให้หาปริมาตรเลย เพราะฉะนั้นเท่ากับ กว้าง ยี่สิบ คูณด้วย
สามสิบ
สามสิบ
คูณด้วยสิบห้า
และก็คูณด้วย สิบห้า สอง สาม เป็นหก หก คูณด้วย สิบห้า
เก้าเก้าพันครับ
ฮะ
เก้าพัน
หกคูณสิบห้าได้เก้าสิบเหรอ สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สี่ หกสิบ อ่ะ ได้ทั้งหมด อ่ะ เก้าสิบ แล้วก็จำนวนศูนย์อีกสองจำนวนก็จะเป็น เก้าพัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ เก้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร กล่องใส่รองเท้า มีปริมาตร อันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้ง เพราะว่าเราเขียนเป็นแบบนี้แล้วอะ อ่า ต่อไปข้อที่สี่ หาปริมาตรของตู้เลี้ยงปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีขนาดกว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซน และก็สูง สี่สิบ เซนติเมตร หาปริมาตรก่อน ข้อนี้ หาปริมาตรเท่ากับ สามสิบ หน่วยเดียวกันหรือเปล่าดูดีๆก่อน ดูคำนวณตัวเลขนะ หน่วยเดียวกัน คูณ ห้าสิบ และก็คูณ สี่สิบ อ่ะ เท่ากับ สาม ห้า สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบ แล้วก็ศูนย์อีกสามจำนวน เป็น หกหมื่น หกหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะ และหลังจากนั้นเขาบอกว่า ถ้าต้องการเติมน้ำ ถ้าต้องการเติมน้ำ ให้สูง เป็นเศษสี่ส่วนห้า เป็นเศษสี่ส่วนห้า ของความสูงตู้เลี้ยงปลา จะต้องเติมน้ำกี่ลิตร ของความสูงตู้เลี้ยงปลา สี่ส่วนห้าของความสูงคือคูณเท่ากับ หกหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะที่เราคำนวณเมื่อกี้ความสูงของปริมาตรของกล่องตู้เลี้ยงปลานะคะอ่าถ้าต้องการเติมน้ำให้สูงเป็นเศษสี่ส่วนห้าให้เอาสี่ส่วนห้าไปคูณด้วยจำนวน หกหมื่น เราจะได้เท่ากับ สี่
สี่หมื่นแปดพัน
คูณด้วยหนึ่งหมื่นสองพัน
ได้สี่หมื่นแปดพันครับ
อ่าจะได้เท่ากับ สี่หมื่นแปดพัน แต่ว่า สี่หมื่นแปดพัน นี้เขาไม่ได้ถามเป็นหน่วย อันนี้มันยังเป็นหน่วยอะไรอยู่ มันยังเป็นหน่วยของลูกบาศก์เซนติเมตรอยู่ แต่เขาถามว่าเขาจะบรรจุน้ำได้กี่ลิตรใช่ไหม อ่า นี่เท่ากับกี่ลิตร เพราะฉะนั้นกลับไปดูความสัมพันธ์ว่า หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยมันเท่ากับกี่ลิตร หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็จะต้องเอา สี่หมื่นแปดพัน อ่า เท่ากับ อ่า เท่ากับ สี่หมื่นแปดพัน คูณด้วย หนึ่งส่วนอะไร เมื่อกี้ หนึ่งส่วนอะไร หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ะ หนึ่งส่วน หนึ่งพัน ก็จะออกมาเป็นเท่ากับ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้เท่ากับ สี่สิบแปด ลิตร ข้อนี้จะต้องเติมน้ำ สี่สิบแปด ลิตร ข้อสุดท้ายมีใครงงไหมคะ ข้อสุดท้ายเราหาปริมาตรความสูงแล้วได้เท่ากับ หกหมื่น และทีนี้เขาบอกถ้าต้องการเติมน้ำให้สูงเป็นเศษสี่ส่วนห้าของความสูงก็คือ หกหมื่น จากนั้น หกหมื่น นี้ได้มาจาก หมื่นสองพัน ได้มาจากไหนทราบไหมคะ มาจาก หกหมื่น หารอะไร หกหมื่น กับห้า อ่า หารกันเพราะมันไม่มีส่วนแล้ว ห้า มันสามารถไปตัดกับ หกหมื่น ได้เท่ากับ หมื่นสองพัน เพราะฉะนั้นมันจะเหลือเศษสี่ใช่ไหมคะ ซึ่งนำไปคูณกับ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็จะได้เป็น สี่หมื่นแปดพั สี่หมื่นแปดพัน นี้เขาถามว่าจะต้องเติมน้ำเป็นกี่ลิตร อันนี้เราก็เลยเอาไปเทียบ หนึ่ง ลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เวลาเทียบก็เหมือนกับคูณเข้าไปนะคะ คูณด้วยหน่วย อ่ะ ก็จะเป็น สี่หมื่นแปดพัน คูณ หนึ่ง หารด้วย หนึ่งพัน ก็จะเท่ากับ สี่สิบแปด ลิตรนั่นเองในข้อนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาทีนี้เดี๋ยวเราจะแสดงวิธีทำประมาณสองข้อ น่าจะได้สองข้อ ข้อห้าเสร็จยัง เอ้ย ข้อสี่เสร็จยัง อ่ะ จากโจทย์นะคะทุกคนกล่องพลาสติก ยาวเท่ากับ สิบสอง สูง เอ้ย ยาวกว้าง สิบสอง คูณด้วย ยี่สิบ แล้วก็คูณด้วย สี่ ปริมาตรของกล่องเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบสอง คูณ สอง ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณ สี่
เก้าร้อยหกสิบ
เออ คำตอบมีอยู่แล้วใช่ไหมตรงนี้คือ
ใช่ครับ
เก้าร้อยหกสิบ โอเค
สิบคูณเก้าร้อยหกสิบก็เก้าพันหกร้อย
ผิดเองผิดเองอ่ะ เก้าร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะ ต่อมาคำถามที่สองคือเขาบอกว่าอ่าถ้ามีจำนวน
เก้าพันหกร้อยครับอาจารย์
สิบ ใบนะคะ ก็คือเอามาคูณด้วย สิบ เก้าสิบหก คูณ หนึ่ง ก็เป็น เก้าสิบหก แล้วเราก็เติมศูนย์ไปอีก สอง จำนวน ก็จะได้เป็น เก้าพันหกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้เมื่อรวมกันทั้งหมด สิบ ใบ ก็คือมีปริมาตรเท่ากับ เก้าพันหกร้อย นั่นเอง ข้อนี้ไม่ยาก ถ้าเขาบอกว่ามีจำนวนให้จำนวนมานะ สิบ ใบ อ่ะ เราก็เอามาคูณกันนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าแบ่ง เอ่อ แบ่งบรรจุอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอามาหารนะคะ โอเค นี่คือข้อที่หนึ่ง มีทั้งหมดสองส่วน ต่อไปนะคะ ข้อที่สองข้อที่สองจากโจทย์บอกว่า ต้องการเท ต้องการเทนะคะ ถนนคอนกรีต ต้องการเทถนนคอนกรีต ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ข้อนี้บางคนอาจจะทำได้แล้วก็ได้ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง สี่เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตร และก็หนา ยี่สิบ เซนติเมตร อ่ะ มีหน่วยต่างอีกแล้ว มีหน่วยต่าง เราจะทำเป็นให้เป็นเซนหรือเป็นเมตรเลย ต้องใช้คอนกรีตปริมาตรเท่าไหร่ ต้องใช้คอนกรีตปริมาตรเท่าไหร่ คำถามอยู่ที่ว่าต้องใช้คอนกรีตปริมาตรเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีหน่วยที่ไม่เหมือนกันอยู่นะคะ ก็คือตรงความหนา ยี่สิบ เซนติเมตร ถ้าเกิดเอาไปเทียบก็จะได้แค่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ให้เราเลือกระหว่างเราจะทำเป็นเมตรไปเลย หรือเราจะคำนวณเป็นเซนก่อน
เป็นเมตรเลยครับ
อะไรนะคะ
เป็นเมตรครับ
เอาเป็นเมตรไปเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีทำก่อนเลย อ่ะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อน เขียนเหมือนเดิมทุกคน ต้องเขียนทุกข้อ <laughs> เราจะได้จำได้ เท่ากับ กว้าง คูณยาว คูณสูง อ่ะ แล้วก็ในที่นี้โจทย์ให้คำนวณปริมาตรของถนนคอนกรีต ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่ะ เท่ากับ ก็จะได้เป็นความยาวคือ เอ่อ ความกว้างคือ สี่ คูณด้วย ยี่สิบห้า และก็คูณด้วย ศูนย์จุดสองศูนย์ อ่ะ เท่ากับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเซนนะทุกคน อันนี้ก็จะได้เป็น สี่สิบ เอ้ย สี่ร้อย คูณ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบ อันไหนมันจะง่ายกว่ากัน แล้วแต่นะทุกคน แต่ถ้าชอบทศนิยมก็คูณเป็นแบบทศนิยมนะคะ เอา สี่ คูณด้วย ยี่สิบห้า ก่อน เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบ เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยคูณยี่สิบเร็ว
สองพัน
เท่าไหร่นะ
สองพันครับ
อ่า ได้เท่ากับ สองพัน ใช่ไหม ทีนี้ สองพัน เนี้ย เอ่อ คุณครูยังไม่ใส่ลูกน้ำแล้วกัน มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่ง
สอง
อ่า เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ลูกบาศก์ เมตรหรือเซนติเมตร ลูกบาศก์เมตร เพราะว่าหน่วยเป็นอะไรคะมาก่อน หน่วยเป็นเมตร อ่า หน่วยเป็นเมตรมาก่อน เพราะฉะนั้น ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ก็มีปริมาตรเท่ากับ ยี่สิบ นั่นแหละ เราไม่เติมศูนย์ก็ได้นะคะ เราจะตอบเป็น ยี่สิบ หรือ เออ เราจะตอบเป็น ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ หรือ อ่ะ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรก็ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ฝากไว้ทั้งหมด หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด สี่ข้อ และก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อหนึ่งกับข้อสองเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำต่อข้อที่สาม ข้อที่สี่ และก็ข้อที่ห้า ข้อที่หกนะคะ ทั้งหมดสี่ข้อ อ่า โอเค เดี๋ยวว่าจะเช็คชื่อนักเรียนที่เปิดกล้องมีห้าคนเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยเคนจิทำไมมาห้องนี้ <laughs> พระรันยู อายราวดี แล้วก็ ระฆังแก้ว ชยานันท์ เคนจิเข้าผิดห้องหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ มาสิการ โอเค มีห้าคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ชั่วโมงถัดไปนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะในวันนี้ สวัสดีค่ะ